โอ้ปลากั้งมี คลิปนี้มาแม่น้ำใหญ่ พา เอฟ ซี มา หาปลากั้งวันนี้ลุงจะมาหาปลากั้งหรือปลากระทิงไม่รู้นะ ที่แน่ๆคือปลากั้งน่าจะได้วันนี้ลองล่าดูแถวนี้ก่อนนะแม่น้ำใหญ่ด้วยเนี่ย ว่าน้ำตามโขดหินเนี่ยว่าจะได้ปลาปลากั้งนี่ก็ใช้คันเนี่ยแย่เนาะ เดี๋ยวจะทำเหยื่อก่อน วันนี้ก็มาฉลองเอ่อข้องใหม่นะข้องลูกใหม่ด้วย ก็เลยมาหาปลากั้งซะเลย เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อเสร็จที่จะไปลงแล้วครับลงแถวนี้เนี่ยแถวซอกหินนี่แหละแม่น้ำใหญ่เลยเราจะเล่นวันนี้ แม่น้ำแถวนี้มาเล่นมาเที่ยวได้นะครับ เอฟ ซี ใครอยากมาเล่นน้ำดูน้ำใสสะอาดเห็นไหม หินโบราณ แย่ปลาก่อน วิ่งไปด้วยแล้วตัวหนึ่งเห็นไหม ไอ้กั้งนี้ไอ้กั้งนี้ ยาชูกำลังนะจ๊ะ ทำซอกหินอย่างเดียวครับ เอากั้งไว้วันนี้ไล่กั้งหัวแหล่เว้ย ดีดน้ำเรียกมันหน่อยไม่ได้ยิน วาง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 ไว้ก่อน เดี๋ยวเขาไล่ดู เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่แล้วตัวเดี๋ยวเจอกันแน่ได้ดึงไอ้กั้งวันนี้ กั้งหัวแหลกงึกงักงักงึกงักงัก ปุ๊บ เดี๋ยวเราโป๊ะ อืมน้องคุณเอเล่ นี่แล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับผม โอ้โหอยู่ในโพรงอยู่ในโพรงใหญ่อยู่ มาแล้วไอ้ก้างมาแล้ว อ๋อลึกแล้วให้กินลึกอยู่โอ้โห บิ๊กเว้ยปลากั้งใหญ่ดูดิ นี่แหละตัวยาวิเศษ very good very good ว่ะ ท่าน ของมาลูกละเออประเดิมข้องก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ประเดิมข้องตัวแรกต้องเอาหัวลง สูตรโบราณทีนี้มันก็จะเข้า ตลอดเลย นะเนี่ย สวดจงเข้าสุดเนี่ยประเดิมข้องต้องเอาหัวลง <laughs> ใช่ไหมโย นั่นแหละ ได้มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> เปิดปฐมฤกษ์เนี่ยแช่น้ำไม่ได้ลูกขังไว้ก่อน โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ ไอ้ก้างไอ้ก้าง จอมพลัง ไอ้ก้างไอ้ก้างเอ้ย ครับเนี่ย อืม หาไม่ยากนักครับผม มือนี้เหมือนก็จะหมานซะแล้วมั้งของเราวันนี้ไอ้ข้องใหม่เนี่ย ของเป็ดของเป็ด อืมไม่เอาอ้าปากแข็งแรงจริงนะไอ้ก้างมึงเนี่ย สมควรแล้วมึงฮึม หลักควายหัก <laughs> โอเค เป็นยังไงครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศสถานที่น่ามาเที่ยวน่ามาหาปลา วันนี้ลุงมา หาตกปลากั้ง ก็ได้อยู่สัก ได้ครกหนึ่งนะจะไปทำ ยาชูกำลัง ให้ สหายรักของเรา นี่ครับ นี่ได้ วันนี้ตัวโตๆด้วยฉลองข้องใหม่ ตกปลากั้งแม่น้ำใหญ่ครับน้ำแม่น้ำใหญ่เลยไม่ใช่ห้วยเล็ก ขอบคุณครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับขอบคุณผู้ติดตามครับผมวันนี้ล่าปลากั้งได้แล้วครับอีกหนึ่งครกนะครกนี้ครกใหญ่ด้วยน่าจะได้หลายร้อยหลายร้อยเมตรนะหลายร้อยเมตรลูกกรนะอ่า ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ทางบ้านครับผมสวัสดีครับ